สวัสดีแฟนบอลที่รักและนักลงทุนทุกท่านครับ พบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยนะครับกับฟุตบอลประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับในส่วนของฟุตบอลวันนี้เนี่ยก็มีให้เลือกชมพอสมควรนะครับมีในส่วนของดัตช์คัพนะครับโปรตุเกสครับ แล้วก็เฟรนช์คัพตุรกีครับนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอลถ้วยนะครับแล้วก็มีเบลเยียมครับไอร์แลนด์ลีกครับเน้นหลักๆวันนี้จะไปทางบอลถ้วยซะส่วนใหญ่เลยนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้พี่บอยให้ไปทั้งหมดสามคู่ด้วยกันนะครับก็บอกเลยว่า มีในส่วนของซาบุเคนนะครับกับเมืองเซนกัดบักในส่วนคู่นี้เนี่ยก็เลื่อนไปนะครับแล้วก็ อีกสองคู่นะครับแอตเลติกบินเบากับแอตมาดริดนะครับคู่นี้ก็พ่ายไปนะแล้วก็อีกคู่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Nottingham Forest นะครับกับบิตอนซิตี้นะครับก็ไม่ผ่านไปเหมือนกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อสองวันก่อนนะครับของวันที่ห้าแล้วก็วันที่หก นะครับตรงนี้ก็สามารถทำกำไรได้เต็มกำลังเลยนะครับในกลุ่มเนี่ยแตกกันจัดเต็มเลยนะครับใครที่ต้องการชื่นชอบผลงานดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี พี ของพี่บอยบอลเด็ดด้วยนะครับในส่วนนี้ก็มีบิลขาวส่งให้ทุกวันนะครับแล้วก็มีเซียนอีกหลายๆท่านอยู่ในกลุ่มนะครับร่วมให้ทีเด็ดฟุตบอลวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันให้ในที่นี้ด้วยนะครับก็ฝากไว้สำหรับกลุ่มดีๆแบบนี้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท พี บี โอ วาย แปดแปด นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยหรือว่าง่ายๆตรงนี้ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่บอยกดรับเข้าร่วมกลุ่มให้นะฮะ มาลุยที่คู่แรกของวันนี้กันนะครับคู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นออสเทนเด้นะครับกับ รอแยล อันท์เวิร์พ นะครับคู่นี้เนี่ยจะเตะในเวลาตีสองตรงด้วยกันนะครับมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านกันนะครับเจ้าบ้านออนเทนเต้นะครับในส่วนของห้าเกมล่าสุดก็ชนะไปสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งหนด้วยกันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือน รอแยล อันท์เวิร์พ นะครับก็ชนะไปสี่หนเลยนะครับ แล้วก็แพ้ไปหนึ่งหน และตรงนี้สามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนได้ถึงสามเกมด้วยกันนะครับ ในส่วนของตารางคะแนนนะครับสิบเกมล่าสุดของเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขาชนะไปสองหนนะครับเสมอสามแพ้ไปถึงห้านะครับทำได้แปดประตูนะครับเสียไปสิบสองประตูด้วยกันส่วนฝั่งทีมเยือนอ่าส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสิบสองเกมที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปสองชนะไปสามขออภัยครับเสมอสี่แพ้ไปห้านะครับทำได้สิบสี่ประตูเสียไปสิบห้าประตูเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในหกเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับทำได้เก้าประตูเสียไปแปดประตู ซึ่งในส่วนของห้าเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับต้องบอกเลยว่าห้าเกมล่าสุดนะครับก็ เป็นฝั่งทีมเยือนนะครับ รอแยล อันท์เวิร์พ นะครับที่เอาชนะไปได้ถึง สี่ หนเลยนะครับใน สี่ เกมล่าสุด แล้วก็ทั้ง ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมาก็เป็นสกอร์สูงทั้งหมดด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าออนเทนเด้นะครับสร้างเซอร์ไพรส์มาพอสมควรเลยนะครับกับการทะลุมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับทั้งที่เป็นทีมระดับดิวิชั่นสองของประเทศนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะได้โอกาสเล่นในบ้านก่อนนะนะครับเป็นเกมแรกพ่วงด้วยฟอร์มที่ถือว่าสร้างความมั่นใจให้กับทีมพอสมควรเลยนะครับจากการชนะมา สาม จาก สี่ เกมหลังด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับที่ต้องรับมือกับอันเวิร์บเนี่ยนะครับแม้ผู้มาเยือนเนี่ยจะขาดผู้เล่นไปเยอะก็จริงนะครับจากปัญหาอาการบาดเจ็บบางส่วนนะครับแล้วก็ถึงรวมไปติดทีมชาติด้วยนะครับแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีความห่างในเรื่องของชั้นอยู่พอสมควร อีกทั้งผลงานของอันเวิร์บนะครับก็อยู่ในช่วงที่ top form เลยนะครับเพราะว่าชนะมา สี่ จาก ห้า เกมหลังด้วยนะครับมองแล้วเนี่ยราคาบุกต่อครึ่งครบลูกนะครับยังไงก็ต้องวัดมวยเต็งเอาไว้ก่อนนะครับคู่นี้พี่บอยจึงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอันเวิร์บนั่นเองนะครับหรือมีอย่างหนึ่งก็คือสกอร์สูงนะครับที่น่าติดไว้นะครับ มาที่คู่ต่อไปของวันนี้กันนะครับก็จะเป็นคู่ของวิตอเรียกิมาไลนะครับกับกิวินเซนเต้นะครับคู่นี้ก็จะเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าด้วยกันนะครับมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น ห้า เกมล่าสุดของวิกตอเรียกันนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้ถึงสี่หนนะครับแพ้ไปแค่หนึ่งหนเท่านั้นนะครับและในห้าเกมนี้เนี่ยพวกเขาสามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนเนี่ยได้ถึงสามเกมเลยนะครับซึ่งในส่วนของทีมเยือนนะครับกิวิเซนเต้ห้าเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ทำผลงานได้ไม่แย่นะครับห้าเกมล่าสุดก็ชนะไปได้สามหนนะครับเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปในเกมล่าสุดที่ผ่านมา ส่วนในส่วนของตารางคะแนนนะครับสิบเกมล่าสุดของวิกตอเรียนะครับที่เขาเล่นในบ้านนะครับก็ชนะไปแปดหนด้วยกัน แพ้ไปสองเกมนะครับทำได้ยี่สิบสามประตูเสียไปแค่สิบประตูเท่านั้นเองแล้วก็ในหกเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปได้สี่ครั้งนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำได้แปดประตูนะครับเสียไปสามประตูส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับกิลวิเซนเต้เนี่ยสิบเกมล่าสุดที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงเก้าเกมเลยนะครับทำได้ไปแปดประตูเสียไปถึงยี่สิบสองประตูด้วยกันแล้วก็ในหกเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้สามนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองทำได้ห้าประตูเสียไปห้าประตูนะครับ ในส่วนของผลงานการเจอกันระหว่างสองทีมนี้นะครับห้าเกมล่าสุดก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับที่เอาชนะไปได้สามหนแล้วก็ฝั่งทีมเยือนนะครับกิวิเซนเต้เนี่ยเอาชนะไปได้สองหนด้วยกันซึ่งสกอร์เนี่ยนะครับออกมาเป็นสกอร์สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งวันนี้นะครับพี่บอยมองว่าวิกตอเรียนะครับกิมาไลเนี่ยนะครับน่าเสียดายที่มาแพ้ในเกมล่าสุดนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้าเนี่ยเอาชนะมาสามเกมติดเลยส่วนทีมเยือนกิวิเซนเต้นะครับฟอร์มเนี่ยกำลังมาดีเลยดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยบุกมาเยือนนะครับบอลฟอร์มดีเชื่อว่าไม่ง่ายแน่นอนนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันมานั้นก็เป็นออกไปทางบ้านใครบ้านมันซะส่วนใหญ่นะครับค่อนข้างชัดเจนเลยราคาบอลเนี่ยเปิดมาให้เจ้าถิ่นต่อครึ่งลูกนะครับมองแล้วว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีลุ้นนะครับวันนี้เนี่ยพี่บอยขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับวิกตอเรียกิมาไรนั่นเองนะครับคาดว่าวันนี้น่าจะมีสกอร์ สองหนึ่ง นะครับ ประมาณ สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับ คิดไว้ว่าประมาณนี้ ใครที่เห็นตรงกันนะครับ ก็ไปเลือกตามกันได้เลยนะฮะ เราก็ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะฮะ คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ ที่พี่บอยเลือกมาคุยก็จะเป็นในส่วนของวิเซล่านะครับ กับเบนฟิก้า คู่นี้ก็จะเตะดึกนิดนึงนะครับ เตะตีสามสี่สิบห้าด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น ห้า เกมล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านวิเซล่ากันนะครับ ห้า เกมล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านวิเซล่านะครับ พวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้หนึ่งหนนะครับ แล้วก็แพ้มา สี่ เกมติดเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนได้แค่หนเดียวด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ผ่านออสเนี่ยไปถึง สี่ เกมเลยนะครับ ใน สี่ เกมล่าสุดที่ผ่านมา ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ เบนฟิก้าเนี่ย ห้า เกมล่าสุด ต้องบอกเลยว่าพวกเขาชนะไปได้ถึง สี่ นะครับ เสมอ หนึ่ง และใน สิบ เกมที่ผ่านมาทั้งนอกและในรังนะครับ พวกเขาเนี่ย ยังไม่แพ้กับใครเลยด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับ สิบเอ็ด เกมล่าสุดของวิเซล่าที่เล่นในบ้านนะครับ พวกเขาเนี่ยชนะไปแค่หนึ่งหนเท่านั้น เสมอไปสามนะครับ แพ้ไปเจ็ด ทำได้สิบประตูนะครับ เสียไปถึง ยี่สิบสอง ประตูเลยทีเดียว แล้วก็ใน หก เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอไปสอง แพ้ไปสี่ครั้งนะครับ ทำได้สี่ประตู แล้วก็เสียไปถึง สิบหก ประตูเลยนะฮะ ส่วนฝั่งทีมเยือนเบนฟิก้านะครับ สิบ เกมล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาเนี่ยชนะไปถึงแปดเลยนะครับ แล้วก็เสมอหนึ่ง แพ้ไปแค่เกมเดียว ทำได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับ เสียไป แปด ประตูด้วยกัน แล้วก็ใน หก เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาเอาชนะไปทั้ง หก เกมเลยนะครับ ทำได้ สิบเก้า ประตู แล้วก็เสียไปแค่ สอง ประตูเท่านั้นเองด้วย ซึ่งวันนี้ในส่วนของผลงานการเจอกันระหว่าง สอง ทีมนี้นะครับ ก็เป็นฝั่งทีมเยือนเบนฟิก้านะครับ ที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เจอกันมา แต่ทว่าตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาชนะในเรื่องของราคาไปได้แค่ สอง หนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่า เจ้าถิ่นนะครับวิเซล่าเนี่ยนะครับฟอร์มเนี่ยอาจจะเหนียวแน่นช่วงนี้ แต่ว่าซวยหน่อยนะครับที่ต้องรับมือกับยักษ์ใหญ่ในเกมนี้ด้วยนะครับ ส่วนทีมเยือนเบนฟิก้าเนี่ยบอกเลยว่าฟอร์มเนี่ยกำลังโหดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเอาชนะมา ห้า เกมติดนะครับ แล้วก็จากสถิติที่เจอกันมาก็จะเป็นเบนฟิก้าที่ข่มมิดเลยนะครับ ราคาบอลเนี่ยเปิดมาให้ทีมเยือนเนี่ยบุกต่อลูกครึ่งอ่าลูกควบครึ่งนะครับ ก็อาจจะมองแล้วอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ ยังไงตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ ขอแค่ลูกแรกมาไวนะครับ ลูกสองเนี่ยไหลตามน้ำแน่นอนนะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะมีสกอร์ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งได้เลยนะครับ คู่นี้ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเบนฟิก้านะครับ มั่นใจพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยติดเป็นสกอร์สูงไปด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ ใครที่เห็นตรงกันนะฮะก็ มาตามกันได้เลยนะครับอีกเช่นเคยนะครับสำหรับฟุตบอลสามคู่วันนี้นะครับที่เลือกมาวิเคราะห์ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยละกันนะครับส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับทีเด็ดฟุตบอล วี ไอ พี ของพี่บอยนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท พี บี โอ วาย แปดแปด นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยหรือว่าตรงนี้ง่ายๆก็คือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่บอยกดรับเข้าร่วมกลุ่มให้ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะเข้าร่วมกลุ่มฟรีเลยแล้วก็ตรงนี้จะมีบิลขาวส่งให้ทุกวันด้วยนะครับใครที่อยากรู้ว่าใส่ช่วงเวลาไหนนะครับค่าน้ำเท่าไหร่นะครับต่อรองเท่าไหร่ยังไงตรงนี้เนี่ยไปตามในกลุ่มได้เลยนะครับตรงนี้มีส่งให้ฟรีนะครับมีของเซียนอีกหลายๆท่านด้วยก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ